เช้านี้คุณยิ้มให้ตัวเองแล้วหรือยังคะ หลายคนตื่นขึ้นมาแล้วรีบคว้าโทรศัพท์ เปิดข่าว เปิดโซเชียล บางทีก็เจอเรื่องที่ทำให้ใจวุ่นวายตั้งแต่เช้า แต่เพื่อนอยากชวนทุกคนลองหยุดสักนิด สูดลมหายใจลึกๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราอยากให้หัวใจของเราเริ่มต้นแบบไหน ชีวิตอาจไม่ได้ง่ายทุกวัน บางเช้าเราตื่นขึ้นมาพร้อมความเหนื่อย ความกังวล หรือแม้แต่ความเหงา แต่ทุกเช้าก็ยังเป็นโอกาสใหม่เสมอ ที่ให้เราได้เลือกว่าจะยิ้มกับชีวิต หรือจะยอมแพ้ต่อความรู้สึกเศร้า วันนี้เพื่อนอยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวเล็กๆสี่เรื่อง เรื่องราวธรรมดาที่ซ่อนอยู่รอบตัว แต่ถ้าเรามองให้ดีมันคือแหล่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ เพื่อนคนหนึ่งหลังเกษียณ รู้สึกเหมือนโลกเงียบลงไปทันที เขาเคยเป็นคนทำงานที่ทุกคนเรียกหา แต่พอถึงวันที่เกษียณ บ้านกลับเงียบ ไม่มีใครโทรหา ไม่มีงาน ไม่มีบทบาทเหมือนก่อน เขาเคยเล่าว่า บางวันเขานั่งมองนาฬิกาหมุนไปช้าๆ ไม่รู้จะทำอะไรดี เหมือนชีวิตหมดคุณค่าไปแล้ว จนเช้าวันหนึ่ง เขาเดินออกไปหน้าบ้าน แล้วเห็นต้นกุหลาบที่เขาเคยรดน้ำออกดอกสีชมพูสดใส เขายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว และบอกกับต้นไม้ว่า ขอบคุณนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้กับฉัน ตั้งแต่วันนั้น ทุกเช้าของเขามีเหตุผลใหม่ที่จะลุกจากเตียง เพื่อดูแลต้นไม้ ดูมันผลิใบ ออกดอกและเติบโต บางทีสิ่งเล็กๆ อย่างต้นไม้ก็สอนเราว่า การดูแลสิ่งหนึ่งให้เติบโต อาจเป็นกำลังใจให้เรายืนหยัดต่อไปได้ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของคุณยายที่เกษียณแล้วอยู่บ้านกับหลานๆ ทุกเช้า คุณยายจะตื่นมาหุงข้าวตำพริกแกงทำกับข้าวง่ายๆ เหมือนที่เคยทำสมัยสาวๆ หลายคนถามว่าทำไมยายถึงยังอยากเข้าครัวทุกวัน ทั้งๆที่อายุมากแล้ว คุณยายตอบว่า เพราะตอนเห็นหลานๆตักข้าวกินกันอย่างเอร็ดอร่อย หัวใจยายก็มีความสุขแล้ว บางทีการทำอาหารก็ไม่ใช่แค่การปรุงรส แต่คือการส่งต่อความรัก ความห่วงใย และความทรงจำจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ การให้ความสุขกับคนอื่น ก็เป็นความสุขของเราเองด้วยค่ะ เราทุกคนต่างก็มีวิธีเล็กๆ ในการส่งต่อความรัก ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การเย็บผ้า การเล่าเรื่องเก่าๆ หรือแค่การฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็ก แต่สำหรับคนที่ได้รับมันอาจเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ครั้งหนึ่ง มีลุงคนหนึ่งเดินผ่านตลาด เห็นแม่ค้ากำลังเก็บของเพราะฝนใกล้ตก เขารีบเข้าไปช่วยยกของ ไม่ได้หวังอะไร แค่คิดว่าเราช่วยได้ก็ควรช่วย แม่ค้าหันมายกมือไหว้ พร้อมรอยยิ้มกว้างๆ แล้วพูดว่า ขอบคุณมากนะคะ ไม่งั้นคงเก็บไม่ทันแน่ๆ ลุงเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเขารู้สึกอิ่มใจทั้งวันเลย การได้เห็นคนอื่นยิ้มเพราะสิ่งเล็กๆ ที่เราทำให้ มันคือพลังงานบวกที่กลับมาเติมเต็มหัวใจเราเช่นกัน ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ การช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่แค่ทำให้เขามีความสุข แต่ทำให้เรามีคุณค่าในสายตาตัวเองด้วย บางทีความสุขไม่ได้มาจากการได้ แต่เกิดจากการให้ และการให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไป แค่ให้รอยยิ้ม ให้คำพูดดีๆ หรือให้มือช่วยพยุงใครสักคนที่กำลังล้มก็เพียงพอแล้วค่ะ อีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล็กๆ ของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชอบนั่งเขียนบันทึกทุกคืน เขียนเพียงประโยคสั้นๆว่า วันนี้ฉันดีใจที่ได้เห็นหลานหัวเราะ หรือ วันนี้ฉันได้กินขนมที่ชอบ เมื่อเปิดกลับมาอ่านทีหลัง เธอพบว่าความสุขไม่ได้หายไปไหน มันถูกเก็บไว้ในหน้ากระดาษนั้น และทำให้หัวใจอุ่นขึ้นทุกครั้งที่อ่าน บางคนอาจพบความสุขจากการฟังเพลงเก่าๆที่เคยร้องสมัยหนุ่มสาว แค่เสียงดนตรีไม่กี่ท่อนก็เหมือนพาเรากลับไปในวันที่หัวใจสดใส ข้อคิดก็คือ อย่ามองข้ามความสุขเล็กๆ เพราะบางครั้งสิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละ ที่ทำให้เรายิ้มได้ทั้งวัน เรื่องราวทั้งสี่เรื่องบอกเราว่า ความสุขไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้ซับซ้อน และไม่จำเป็นต้องรอใครมามอบให้ แต่ความสุขอยู่ตรงนี้ อยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราใส่ใจ อยู่ในการแบ่งปัน อยู่ในการช่วยเหลือ และอยู่ในรอยยิ้มที่เรามอบให้ตัวเอง ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมามากแค่ไหน โปรดจำไว้นะคะ คุณยังมีคุณค่าเสมอ และคุณยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้ทุกวัน ขอบคุณที่มาฟังเรื่องราวดีๆ ด้วยกันในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันเพื่อนอยากฝากประโยคนึงไว้ พรุ่งนี้เช้าอย่าลืมยิ้มให้กระจก แล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันยังมีค่า ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวกำลังใจดีๆ แบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจวัยเก๋าไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกำลังใจเล็กๆ ที่เราเตรียมไว้ให้ทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจคุณยิ้มได้เสมอ